ก็สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็ขอต้อนรับสู่รายการ Student Channel นะครับ คุณภาพต้องเกิดจากห้องเรียน Student Channel เติมเต็มทุกโอกาสทุกสถานที่นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็บรรยายโดย คุณพิสิฏฐ์ วัฒนผดุงศักดิ์นะครับเพราะวิชานี้เป็นวิชาที่ยากนะครับที่ยากก็เพราะว่า มันจะต้องใช้ความรู้ทั้งฟิสิกส์นะครับแล้วก็ความรู้ทางคณิตศาสตร์มาผสมกันนะครับแต่สำหรับวันนี้ที่อาจารย์มา สอนให้นักเรียนวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะครับไฟฟ้ากระแสนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนะเพราะเวลาเราน้อยนะครับใน ชั่วโมงกว่าใน2ตอนนี้นะครับเวลาเราน้อยเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้าก่อนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงสมมติว่าเรามีตัวนำอยู่ชนิดหนึ่งนะครับส่วนนี้เป็นตัวนำแล้วถ้าเราเอาตัวนำตัวนี้ไปต่อเข้ากับความต่างศักย์นะครับเช่นไปต่อกับพวกแหล่งกำเนิดไฟฟ้าต่างๆเช่นถ่านไฟฉายก็ได้นะครับถ่านไฟฉายก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความต่างศักย์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับส่วนนี้เป็นความต่างศักย์ เดี๋ยวเป็นแหล่งกำเนิดก็แล้วกันนะครับเช่นถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นศักย์ต่ำ แล้วตรงนี้เป็นศักย์สูงกว่าเนี่ย ถ้าเมื่อไรที่ปลายทั้งสองของตัวนำมันเกิดความต่างศักย์ขึ้นจะทำให้ประจุเกิดการเคลื่อนที่ทันทีนะครับนะถามว่าถ้าเราต่อให้ตัวนำเนี่ยต่อเข้ากับความต่างศักย์มันก็จะทำให้สองตำแหน่งนี้มีศักย์ไม่เท่ากัน นะประจุก็จะเกิดการเคลื่อนที่นะครับเวลาพูดว่าประจุเคลื่อนที่ประจุอะไรจะเคลื่อนที่ง่ายสะดวกครับประจุอะไรครับ อิเล็กตรอนใช่ไหมครับอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ง่ายใช่ไหมครับโดยอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากศักย์อะไรไปศักย์อะไรครับต่ำไปสูงหรือสูงไปต่ำครับอิเล็กตรอนจะต้องเคลื่อนที่ได้เองจากศักย์ต่ำไปสูงใช่ไหมแต่ตอนนี้ศักย์ต่ำนะครับอิเล็กตรอนก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เองนะครับจากศักย์ต่ำไปสูงครับ แล้วเวลาอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ไปทิศใดก็ตามที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าทิศนั้นจะเป็นทิศของกระแสอิเล็กตรอนไหลไป เขาจะเรียกว่าเป็นกระแสอิเล็กตรอนไหลไปนะครับ แต่กระแสอิเล็กตรอนเวลาพูดเนี่ยเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดกระแสอิเล็กตรอนกันนะครับถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปในทิศนี้ก็จะมีกระแสอิเล็กตรอนเนี่ยไหลไปในทิศนี้ แต่เขาจะเสนอว่าเขากล่าวว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้าหรือว่าเรียกว่าเป็นสมมุติก็ได้นะจะมีกระแสไฟฟ้าไหลในทิศตรงข้ามกับกระแสอิเล็กตรอน เขาจะเรียกว่าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลในทิศตรงข้ามกับกระแสอิเล็กตรอนนะครับโดยกระแสไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นกระแสสมมุติ ไม่มีจริงนะครับกระแสไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นกระแสสมมุตินะครับเป็นกระแสที่ไม่มีจริงนะครับถ้าเกิดเราดูกระแสไฟฟ้าหรือกระแสสมมุติแล้วเราจะต้องไม่ดูกระแสอิเล็กตรอนละ ต้องไปดูกระแสอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นนะกระแสไฟฟ้าหรือกระแสสมมุติมันก็จะไหลจากตำแหน่งที่ศักย์สูงไปยังตำแหน่งที่ศักย์ต่ำ กระแสไฟฟ้าหรือกระแสสมมุตินะจะไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำนะครับอันนี้ก็จะคือการเกิดกระแสไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่าแล้วกระแสไฟฟ้าที่เกิดเนี่ยถ้าเราจะหาว่าขนาดของกระแสไฟฟ้าที่เกิดมีขนาดของกระแสไฟฟ้านะเท่าไหร่ครับขนาดของกระแสไฟฟ้าที่เกิดนิยามว่าขนาดของกระแสจะคือปริมาณประจุไฟฟ้าทั้งหมดที่เคลื่อนที่ผ่านจุดใดๆไปในเวลา1วินาที แล้วกำหนดว่าทิศกระแสไฟฟ้าที่ไหลจะไหลตามการเคลื่อนที่ของประจุบวก ยึดประจุบวกนะครับหรือว่าจะตรงข้ามกับประจุลบเคลื่อนที่อย่างเช่นนะครับสมมติว่านะถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับเรามีตัวนำอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าขณะนี้เรามีประจุเคลื่อนที่ไป นะทั้งหมด Q คูลอมแล้วใช้เวลาเท่ากับ T เราจะรู้ว่ามันจะก่อให้เกิดกระแสไหลเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็อ้างว่าในเวลาเท่ากับ T วินาทีเนี่ยมันก็จะมีประจุเคลื่อนที่ผ่านไปเท่ากับ Q คูลอมเพราะฉะนั้นในเวลาเพียง1วินาทีมันก็จะมีประจุเคลื่อนที่ผ่านไปทั้งหมดเท่ากับ Q ส่วนที่ T เห็นไหมครับนะแต่ Q ส่วนที่ T ตัวนี้มันจะเป็นขนาดของประจุที่เคลื่อนที่ไปใน1วินาทีเราจะเรียกว่าเป็นขนาดของกระแสไฟฟ้าที่ไหล แล้วกระแสเวลาคำนวณเขาจะใช้ตัวย่อแทนนี้ตัว I ครับ นะเราก็เลยได้สูตรคำนวณออกมาว่ากระแสไฟฟ้า I จะเท่ากับ Q ส่วนที่ T หรือถ้าเกิดเราเอาตัวนี้คูณเปรี้ยงขึ้นไปก็จะได้ Q เท่ากับ IT นี่ก็จะได้สูตรนี้ออกมาครับเป็นสูตรของการหากระแสไฟฟ้าที่ไหลในตัวนำใดๆแม้กระแสสูตรนี้ใช้กับตัวนำใดๆทุกชนิดนะครับถ้าเป็นตัวนำกระแสที่ไหลในตัวนำก็จะมีสูตรคำนวณว่า I เท่ากับ Q ส่วนที่ T หรือ Q เท่ากับ IT ก็ได้ นะครับแล้วกระแสไฟฟ้าหน่วยวัดก็จะหน่วยเป็นแอมแปร์ หน่วยวัดเป็นแอมแปร์มาจากประจุหน่วยเป็นคูลอมเวลาหน่วยวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยของกระแสไฟฟ้ามันก็จะคือคูลอมต่อวินาทีนะครับซึ่งคูลอมต่อวินาทีเนี่ยเขาจะเรียกว่าแอมแปร์ครับ เขาเรียกว่าแอมแปร์และจะย่อว่าตัว A ครับแอมแปร์ งั้นกระแสไฟฟ้าก็จะมีหน่วยแอมแปร์นะครับ งั้นจากตรงนี้นะครับเราก็สรุปได้ว่านะถ้ามีประจุเคลื่อนที่นะถ้ามีประจุเคลื่อนที่ไปผ่านจุดใดๆไปนะครับเราจะคำนวณหากระแสไฟฟ้าได้จากสูตร I เท่ากับ Q ส่วนที่ T แล้วกระแสจะมีหน่วยเป็นคูลอมต่อวินาทีนะครับหรือเรียกว่าแอมแปร์ส่วนนี้นักเรียนจะจำว่านะ Q เท่ากับ IT ก็ได้ ตอนนี้จากตรงนี้ออกมานะครับจาก Q เท่ากับ IT ถ้าเรานำไปเขียนกราฟระหว่างกระแสกับเวลาเช่นสมมติว่าถ้ากระแสไหลคงที่ I แอมแปร์เป็นเวลานาน T ตัวนี้ ถ้าเราลองหาพื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ออกมาดูนะครับนะพื้นที่ใต้กราฟมันก็จะคือพื้นที่ตัวนี้ใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมก็กว้างคูณยาวครับนะกว้างตัวนี้ก็จะคือ I ยาวตัวนี้ก็จะคือ T I คูณ T ใช่ไหมแต่ I คูณกับ T มันก็คือ Q ครับ นักเรียนก็เลยได้ออกมาว่าพื้นที่ใต้กราฟระหว่างกระแสกับเวลามันจะคือประจุ นะพื้นที่ใต้กราฟระหว่างกระแสกับเวลานะครับมันจะคือประจุนะครับ มันเราก็เลยได้มาว่าถ้าเขาเขียนกราฟระหว่างกระแส กับเวลาพื้นที่ใต้กราฟมันจะคือประจุ นะพื้นที่ใต้กราฟจะคือประจุนะครับจำมาเลยนะตอนนี้เมื่อกี้ที่บอกว่านะถ้าเราจะหากระแสที่ไหลในตัวนำใดๆเนี่ยเราจะใช้สูตรคำนวณว่า I เท่ากับ Q ส่วนที่ T นี่ถ้าตัวนำนั้นมีประจุเคลื่อนที่ทั้งประจุบวกและประจุลบเคลื่อนที่นะครับเช่นสมมติว่าถ้าตัวนี้เรามีประจุบวกเคลื่อนที่ไปเป็น Q บวกก็แล้วกันนะ แล้วก็มีประจุลบเคลื่อนที่สวนทางตรงข้ามขนาดเป็น Q ลบในเวลา t ถามนะครับถ้าปลายนี้เป็นปลาย A ปลายนี้เป็นปลาย B นะครับ นักเรียนตอบนะครับถามนะถามว่าถ้าเกิดประจุบวกเคลื่อนที่จากปลาย A ไปสู่ปลาย B กระแสไฟฟ้าที่เกิดจากประจุบวกเคลื่อนที่มันจะมีทิศไหลจาก A ไป B หรือ B ไป A ครับถ้าประจุบวกเคลื่อนที่จากปลาย A ไปสู่ปลาย B มันจะก่อให้เกิดกระแสไหลจาก A ไป B หรือ B ไป A ครับ A ไป B ใช่ไหมซึ่งขนาดของกระแสที่เกิดจากประจุบวกเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะหาจาก I เท่ากับ Q ส่วนที่ T Q ก็เป็น Q ตัวบวกนั้นส่วน T ครับแล้วมันก็จะมีทิศการไหลจาก A ไป B ใช่ไหมครับถามว่ากระแสที่เกิดจากประจุลบเคลื่อนที่ ขนาดก็จะต้องเป็น Q ส่วนที่ T Q ก็จะเป็น Q ลบตัวนี้ส่วนที่ T ถามว่ากระแสที่เกิดกระแสฟ้าที่เกิดจากประจุลบเคลื่อนที่ถ้าประจุลบเคลื่อนที่ไปตัวนี้กระแสไฟฟ้าที่เกิดจากประจุลบเคลื่อนที่จะต้องมีทิศไหลจาก A ไป B หรือ B ไป A ครับต้อง A ไป B นะครับนะต้อง A ไป B ถูกไหมครับเพราะว่านะประจุลบมันเคลื่อนที่จาก B ไป A ถ้าประจุลบเคลื่อนที่จาก B ไป A เนี่ยทิศนี้จะคือทิศกระแสอิเล็กตรอน กระแสไฟฟ้าจะต้องมีทิศตรงข้ามกับกระแสอิเล็กตรอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนที่ประจุลบเคลื่อนที่จากปลาย B ไป A เนี่ยทิศกระแสไฟฟ้าที่ไหลก็จะไหลจาก A ไป B ใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดเรามีทั้งประจุบวกและประจุลบเคลื่อนที่ในทิศตรงข้ามกันกระแสไฟฟ้าที่ไหลทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เห็นว่ามันจะเกิดจากกระแสตัวนี้ไหลในทิศเดียวกันก็ต้องจับมารวมกันใช่ไหมมันก็จะเกิดจากเอาขนาดของกระแสที่ประจุบวกไหลกับกระแสที่ประจุลบไหลเนี่ยมารวมขนาดกันเพราะว่ามันไหลจากทิศไป A ไป B เหมือนกันใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราเอาตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันแล้วดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมคือลึกโคลนอเป็น T เนี่ยข้างบนก็จะกลายเป็น Q บวกกับ Q ลบรวมกัน นั้นจากตอนนี้นะครับเราจึงได้ข้อสังเกตนักเรียนจำนี้ว่าถ้าเกิดมีทั้งประจุบวกและประจุลบเคลื่อนที่สวนทางหรือทิศตรงข้ามกันเนี่ยเราก็คำนวณหากระแสจากสูตร I เท่ากับ Q ส่วน T เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้ว Q ตัวนี้เราจะแทนทั้งขนาดประจุบวกและขนาดประจุลบรวมกันเลย จำไว้เลยนะแทนทั้งขนาดประจุบวกและขนาดประจุลบรวมกันเลยนะครับนี่ก็จะคือสูตรของการหากระแสไฟฟ้าที่ไหลในตัวนำใดๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดตัวนำนั้นเป็นโลหะ ถ้าตัวนำนั้นเป็นโลหะนะครับกระแสที่ไหลในโลหะเนี่ยมันจะเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งอันนี้สูตรที่ต่อไปนี้สูตรต่อไปนี้อาจารย์คงจะต้องขอยกแล้วเพราะว่าในเวลาจำกัดตรงนี้ถ้ามาพิสูจน์ให้นักเรียนดูเนี่ย คงจะเสียเวลามากนะครับ นะถ้าเป็นกระแสที่ไหลในโลหะนะครับก็จะมีสูตรคำนวณเนี่ยเป็นดังนี้ กระแสที่ไหลในโลหะนะจะมีสูตรคำนวณอย่างนี้ครับสูตรนี้จะใช้ได้เฉพาะโลหะเท่านั้นนะใช้กับตัวนำชนิดอื่นไม่ได้นะ I เท่ากับ VAND นะครับ I คือกระแส V คือความเร็วของอิเล็กตรอนนะครับซึ่งความเร็วของอิเล็กตรอนเขาเรียกว่าความเร็วลอยเลื่อน ความเร็วอิเล็กตรอนเขาเรียกว่าความเร็วลอยเลื่อนนะครับความเร็วลอยเลื่อนจะเป็นความเร็วเฉลี่ยของอิเล็กตรอนนะครับแล้ว A เป็นพื้นที่หน้าตัด นะ N เล็กจะคือความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระตัวนี้มันจะคือจำนวนอิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตร ความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระนะมันจะคือจำนวนอิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแล้ว E เล็กก็คือประจุของอิเล็กตรอนครับ E เล็กนะคือประจุของอิเล็กตรอนไหนขอถามนักเรียนประจุอิเล็กตรอนมีขนาดประจุเท่าไหร่คูลอมครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมใช่ไหมครับนะประจุอิเล็กตรอนจะเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมนะครับ E เล็กคือประจุอิเล็กตรอนนะครับสูตรนี้เวลานักเรียนจำง่ายๆนะครับกระแสที่ไหลในโลหะมีสูตร I เท่ากับ VANE เวลาจำนักเรียนจำง่ายๆว่าไอเวน จำว่าไอเวนนะครับนะ I นักเรียนก็จำว่า I VANE อ่านว่าเวนใช่ไหมครับมันเวลาจะหากระแสที่ไหลในโลหะ นักเรียนใช้สูตรว่าอะไรนะ I เวน I เวนนะครับใช้สูตรว่า I เวนแต่ถ้าเป็นกระแสที่ไหลในตัวนำทั่วๆไป นักเรียนก็ใช้สูตร I เท่ากับ Q ส่วนด้วย T สูตรนี้ใช้ได้กับตัวนำทุกชนิดนะครับ แต่ถ้า I เวนก็จะใช้ได้เฉพาะอะไรเท่านั้นครับ ใช้ได้เฉพาะโลหะเท่านั้น ไอเวนใช้ได้เฉพาะโลหะเท่านั้นนะครับตัวนี้เอาละครับเมื่อนักเรียนรู้ตรงนี้นะครับนักเรียนลองมาลองดูตัวอย่างโจทย์กันสักนิดหนึ่งดีไหมครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับในโจทย์ตัวอย่างข้อที่1นะครับตัวอย่างโจทย์ข้อที่1นะครับบอกว่า ลวดโลหะเส้นหนึ่งมีพื้นที่ภาคตัดขวาง1ตารางมิลลิเมตร โจทย์ฟิสิกส์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งใช่ไหมครับถ้ามีกระแสไฟฟ้าจำนวนหนึ่งไหลผ่านลวดเป็นเวลา 4 วินาที โดยมีความเร็วไหลเลื่อนของอิเล็กตรอน 0.02 เซนติเมตรต่อวินาที กำหนดความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระ เป็น 1.0 คูณ 10 กำลัง 29 ต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้ก็จะ n เล็กนะครับ ความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระมันคือจำนวนอิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตรนะครับว่ากี่ตัวต่อลูกบาศก์เมตรเขาถามว่าจงคำนวณหาประจุไฟฟ้าที่ไหลผ่านลวดนี้ในเวลาดังกล่าว เขาถามว่านะจะมีกระแสฟ้าไหลผ่านลวดนี้นะครับในเวลาดังกล่าวเนี่ยไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับประจุไฟฟ้านะประจุก็จะต้องหน่วยคูลอม ประจุต้องหน่วยคูลอมใช่ไหมนะเราบอกว่านะถ้าเกิดว่าเราจะหาประจุที่เคลื่อนที่ผ่านตัวนำเราก็จะต้องใช้สูตรคำนวณว่านะ Q เท่ากับ IT ใช่ไหมครับ นะเรียนก็ต้องใช้สูตรว่านะ Q เท่ากับ IT นะประจุที่เคลื่อนที่ผ่านตัวนำใดๆไป Q เท่ากับ IT แล้ว I คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านโลหะข้อนี้เป็นโลหะครับเรียนก็แทนต่อว่า I เท่ากับ VANE I เวนครับ แล้วก็คูณด้วย T แล้วเรียนก็แทนตัวเลขครับนะความเร็วอิเล็กตรอนก็คือ 0.02 แต่มันหน่วยเซนติเมตรต่อวินาทีนักเรียนก็ต้องคูณ 10กำลังลบ2ครับทำเป็นเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับพื้นที่หน้าตัดเขาบอกว่า1ตารางมิลลิเมตรนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจากตารางมิลลิเมตรเป็นตารางเมตรครับ ก็ต้องคูณด้วย10กำลังลบ6ก็จะเปลี่ยนจากตารางมิลลิเมตรเป็นตารางเมตรนะครับมิลลิมัน10กำลังลบ3ใช่ไหมครับตารางก็ต้องยกกำลัง2ซ้ำเข้าไป มันก็เลยกลายเป็นลบ6ครับ เปลี่ยนตารางมิลลิเมตรเป็นตารางเมตรนะ10ลบ6นะครับนะแล้ว n เล็กคือความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระคือจำนวนอิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็ 1.0 คูณ 10กำลัง29 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร E เล็กก็คือประจุอิเล็กตรอนครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมและเวลาก็คือ 4 วินาทีครับ นักเรียนก็คูณเปรี้ยงออกมาก็ได้คำตอบ 12.8 คูลอม ตัวอย่างที่หนึ่งนี้เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเก่าที่เคยออกมาครับโจทย์ข้อนี้